แบบ Bitcoin Hub Bitcoin City ใช่ไหมเออ
ใช่
แต่มันก็ไกลเนาะเอาไหมพูดจริงมันก็ไกลเนาะแต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย มันมีความฮือฮาเกิดขึ้นใน community Bitcoin เว้ย ทุกคนครับประเทศไทยเรากำลังจะเกิด Bitcoin City ขึ้นมาจริงๆมันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกำลังขยายตัวแบบเหมือนหยุดยั้งไม่ได้อ่ะเออ
อืม
ตอนนี้ฮะ ที่อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าหลายคน เริ่ม ทำการรับชำระ เงินชำระค่าสินค้าและบริการด้วย Bitcoin Lightning กันแล้ว เรามีทั้งร้านค้าอุปกรณ์ อ่าสินค้าพื้นบ้านงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยเขารับชำระด้วย Bitcoin ร้านข้าวแกง ร้านแว่นตาร้านขายยา
อืม อืม
ร้านแบบรถเข็นขายปลาหมึกย่างขายลูกชิ้นย่างร้านถ่ายเอกสารร้านซ่อมรถร้านก๋วยเตี๋ยว ทั้งหมดที่ว่ามันเนี้ยเริ่มมีการใช้เริ่มมีการ adopt ตัว Bitcoin Lightning แบบ เลยอ่ะแบบว่าเขาเปิดรับ Bitcoin Lightning แล้ว มันเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆแบบมีสิ่งเหล่านี้แบบหมุดขึ้นมาใน Veloster อ่ะแบบหมุดขึ้นมาว่ากาฬสินธุ์แบบรับ Bitcoin Lightning แบบ คนที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือพ่อหนุ่มคนนี้เลยครับ พี่มิกนายเองนะครับผม
อ่า
เจ้าของเพจศูนย์ที่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะฮะชื่อชื่อเพจก็ หลายคนน่าจะจำได้ ก็พี่มิกเป็นหนึ่งในอ่าจากงาน ที บี ซี สองพันยี่สิบสี่แกคือคนที่มาตั้งบูธ กาแฟดริปในโซนตลาดนัดไลนิ่งนั่นเอง
กาแฟดริปใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบโห คุยออกรสออกชาติมากเป็นคนที่แบบ เข้ากับคนได้ง่ายมากเลยอ่ะเออผมเป็นคนที่แบบคุยด้วยแล้วแบบสนุกมากเลยฮะ จากวันนั้นจากวันงาน ที บี ซี ที่เขาเอากาแฟดริปมาให้พวกเราได้ชิมกัน ได้ชิมเปล่าหรือไม่รู้ <laughs> ผ่านมาประมาณเดือนครึ่ง พี่มิกก็ได้นัดรวมตัว ชาวห้วยผึ้ง มาที่ร้านกาแฟใช่ไหมร้านกาแฟตัวเองที่แกเปิดอ่ะแล้วเพื่อมาแชร์ไอเดียพัฒนาชุมชนเพราะว่าแกมีไอเดียที่อยากจะพัฒนาชุมชนอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วแบบ
เขาบอกไม่ใช่ร้านกาแฟไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะแบบศูนย์ไม่ใช่ร้านกาแฟแต่พี่ก็ร้านกาแฟดีๆนั่นแหละพี่มีทั้งเออแบบผมเข้าใจผมเข้าใจความหมายแบบว่า เรามีร้านกาแฟเราเหมือนเรามีหนังสือเราเหมือนเหมือนเป็น knowledge hub อะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจได้แก
ใช่
อืมอืม
อยากจะเออ
คือ คือชอบชอบมิกตรงที่ว่า ถ้าถ้าใครได้เห็นโพสต์ของมิกอ่ะก็จะเห็นว่าไอเนี่ยไอหมอนเนี่ยแหละคือนักป้ายยาตัวยงเว้ย
ของแท้ของแท้
ของแท้เลยแบบไม่
แจ็คกู๊ดเดย์เวอร์ชันกาฬสินธุ์
ไม่ คือแบบไม่ไม่แพ้อาจารย์พิริยาไม่แพ้พี่ตั้มเลยอ่ะอื้อหือ มิกแม่งของดี
ก็ ถามว่าพี่นิกทำอะไรก็นับแต่วันนั้นมานะฮะ ต่อจากพี่อาร์มเลย นับตั้งแต่วันที่พี่มิกได้ไปออกงาน ที บี ซี ใช่ไหมครับ ผ่านมาครึ่งเดือนจนถึงตอนเนี้ย แกก็ได้นับรวมตัวชาวห้วยผึ้ง แล้วก็เราได้เห็นโน้ตของแกไป ร้านค้าแบบภาพร้านค้าต่างๆ แบบว่ารับ Bitcoin Lightning แบบว่า โอ้ ทำได้ไงอ่ะไรชิดยังอึ้ง <laughs> เออ คือบางคนถามว่าแบบอันนี้สำหรับมือใหม่ใครที่สน- สงสัยว่าแบบประโยชน์ที่ชุมชนได้รับจากการใช้ Bitcoin คืออะไรวะ เออ มันก็หนีไม่พ้นเรื่องนี้นะครับ การที่เขาสามารถจ่ายเงินให้กันได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวกลาง อันนี้คือข้อแรก และข้อ แล้วข้อที่สองเนี่ยสำคัญมากก็คือเขามีหน่วยเก็บออมที่เก็บรักษามูลค่าได้ ไม่เฟ้อเหมือนใช้เงินรัฐบาล ก็มันเป็นประเด็นที่เราพูดกันทุก อี พี อยู่แล้วใช่ไหมฮะ เอ่อ ประเด็นก็คือนี่แหละฮะ พี่มิกเขาได้ทำให้เกิด Circular Economy ให้กับชุมชนตัวเอง เขาทำมันได้จริงแล้ว อืม การที่เรา